ใจวุ้นเส้นอยู่ มึงเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับมันจริงๆ มึงสร้างภาพ และมึงก็เป็นไส้ศึกกัน ดร.มัลลิกาขอยืนยันว่าอิตุ้งติ้งสดิ้งสีอีขี้หมาหมกอีจกกระเป็ดอีพ่อสทรเป็นไส้ศึก เพราะว่าทักษิณแซ่อวยเนี่ย จนปัจจุบันนี้ยังไม่รู้เลย นะ ว่าตกลงใครเป็นไส้ศึกตราบใดที่ประเทศไทยยังหาไส้ศึกยังไม่ได้ตราบใดที่ไม่รู้ใครเป็นไส้ศึกตราบใดที่ไม่รู้ใครขายชาติซึ่งประชาชนจำนวนมากก็พอจะรู้ๆเราๆแต่ว่ายังไม่กล้าสามารถในการที่จะพูดออกไปได้ดังนั้นเนี่ยไอ้โดรนที่รับมาไม่รู้ว่าพิกัดเนี่ยมันจะเป็นการส่งให้กับไส้ศึกหรือเปล่า โอเคนะ ตามนั้นแหละ เธอพอจะเข้าใจใช่ไหม เธอพอจะเข้าใจใช่ไหม ก็ในเมื่ออีตุ้งติ้งสดิ้งสีอีขี้หมาหมกจกกระเปดบอกว่าแม่ทัพภาคที่2เป็นคนละพวกกับเราแสดงว่ามันก็เป็นพวกกันกับฮุนเซนขณะเดียวกันมันก็เป็นไส้ศึกมาตั้งแต่ต้นและมันเนี่ยก็เอื้อประโยชน์ให้กับฮุนเซนมาโดยตลอดตั้งแต่ตอนที่นะคะมีการยกเลิกการประชุมสมช.ทำให้เราเนี่ยตัดน้ำตัดเน็ต ตัดด่านตัดไฟตัดอะไรต่างๆมันไม่ได้และจนป่านนี้เนี่ยพวกองค์กรต่างๆองค์กรอิสระทั้งหลายรวมทั้งบริษัทที่ขายอินเทอร์เน็ตให้กับประเทศกัมพูชายังไม่มีการตัดเน็ตเลยดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่ามึงยังเกรงใจวุ้นเส้นอยู่มึงเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับมันจริงๆมึงสร้างภาพและมึงก็เป็นไส้ศึกกันดร.มัลลิกาขอยืนยันว่าอีตุ้งติ้งสดิ้งสีอีขี้หมาหมกอีจกกระเป็ดอีพ่อสทรเป็นไส้ศึก เพราะฉะนั้นโดรนที่มึงใช้เงิน3 ล้านบาทหลังจากคอร์รัปชันไปประมาณคอร์รัปชันไปเป็นล้านล้านบาท คอร์รัปชันไปเนี่ยประมาณเศษคอร์รัปชันไปประมาณเศษ2/3ของงบประมาณบริหารแผ่นดินทั้งประเทศ ในช่วงระยะเวลาประมาณ10 กว่าปี แต่ขณะเดียวกันใช้เงิน3 ล้านซื้อโดรนไปบริจาคทหารเพื่อที่จะเอาหน้าเอาตาเอาอะไรก็ตามแต่แต่ปรากฏกองทัพไม่กล้าใช้ ใครจะไปกล้าใช้ว่าอีตุ้งติ้ง ใครจะไปกล้าใช้ว่าอีตุ้งติ้ง พ่อมึงไม่รู้จะหวังดีจริงหรือเปล่าใครจะไปกล้าใช้วะ ใครจะไปกล้าใช้ แม่งถ้าเกิดเอาโดรนไปวางไว้แถวนั้น เดี๋ยวมันก็รู้พิกัดหรอก อีคนบริจาคไม่รู้ว่ามันเป็นไส้ศึกหรือเปล่า ก็ไอ้คนบริจาคไม่รู้เป็นไส้ศึกหรือเปล่า เข้าใจยัง ภูมิธรรมเวชยชัยโดนแซว โดนแซว ผลงานของภูมิธรรม เวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรี สะแด่วแห้วมากผลงาน อันที่หนึ่ง กินข้าวเน่า 10 ปี แล้วพยายามจะให้ประชาชนกินด้วย อันที่สอง เจรจาหยุดยิงตอนที่ประเทศไทยกำลังได้เปรียบ ศึกเจรจาหยุด แล้วให้ทหารไทยเขมรได้เปรียบเฉย อันที่สาม เร่งรัดเขากระโดง แต่ขณะเดียวกันไม่มีการเร่งรัดที่ดินอัลไพน์ที่จะต้องไปคืนวัด ขณะเดียวกันโป๊กเกอร์แม่งเสือกอนุมัติเซ็นแกลกถูกต้องตามกฎหมายเฉย ขณะเดียวกันสั่งย้ายข้าราชการด่วนมาก ขณะเดียวกันข้าราชการกระทรวง ข้าราชการล้านลวง ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นทหาร ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย แม้ขู่เอา ขู่เอา ขู่เอา ขู่ข้าราชการ เดี๋ยวจะย้ายนั่น เดี๋ยวจะย้ายนี่ เดี๋ยวจะย้ายตรงนั้น เดี๋ยวจะย้ายตรงนี้ ข้าราชการแกะดำ ไปด่าข้าราชการว่าเป็นแกะดำ ขณะเดียวกัน พอไปถึง พอพูดจากับเขมรเสือกไปจับมือแล้วก็ยิ้มแยะ ยิ้มแยะ สปอยออยยศเขมร แต่มาข่มขู่ประชาชนไทย ไปข่มขู่ข้าราชการไทย ข่มขู่ทหารไทย ข่มขู่ตำรวจไทย ข่มขู่ข้าราชการไทย แต่กับเขมร กับอีฮุนเซน กับอีฮุนมาเน็ต เสือกไปนั่งสปอยออยยศ นี่คือผลงานของรักษาการนายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่มีประโยชน์กับประเทศไทยเลย